Grand Opening ASPIRE วิภา-วิคตอรี่ ทุกคนวันนี้ Propholic จะพามาดูคอนโดเปิดใหม่ที่บอกเลยว่าทำเลดีแบบจุกๆ อยู่ติดถนนใหญ่ใกล้อนุสาวรีย์ชัย เดินทางง่ายสุดๆ เราอยู่ที่โครงการ ASPIRE วิภา-วิคตอรี่ ของ AP Thailand ค่ะ ใครกำลังมองหาคอนโดอยู่ในเมืองบอกเลยว่าต้องว้าว ที่นี่เขาเปิดตึกจริงแล้วนะ พร้อมให้สัมผัสทุกมิติของ Living Quality ในแบบที่แต่ละคนออกแบบชีวิตตัวเองได้เลย จุดเด่นสุดๆ คือพื้นที่ส่วนกลางแบบ Triplex Convergent Hub ขนาดใหญ่ 3 ชั้น รวมกว่า 3,600 ตารางเมตร บอกเลยว่าใหญ่จริงค่ะ เริ่มกันที่ชั้น G กับ The Deep Escape เป็นสวนสีเขียวกลางเมืองให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในโอเอซิสเล็กๆ คือเดินเข้ามาปุ๊บ ได้พักปั๊บ เหมาะกับคนเมืองที่อยากมีมุมเงียบๆ ผ่อนคลายสุดๆ ขึ้นมาชั้น 8 ก็จะเป็นโซน Reset Your Body ค่ะ จุดนี้มีทั้ง The Aqua สระว่ายน้ำวารีบำบัดท่ามกลางต้นไม้และบรรยากาศชิลๆ คือแค่ลงน้ำก็เหมือนร่างกายได้พักเลยอะแล้วก็ยังมี The Healthy Space ฟิตเนสครบวงจรอีกหนึ่งจุดด้วย และที่ชอบมากคือ เราสามารถจองลู่วิ่งล่วงหน้าได้ ไม่ต้องมาแย่งกันโฟกัสได้เต็มที่เลยค่ะ แล้วถ้าอยากพักใจบ้างให้พุ่งตัวขึ้นไปที่ชั้น 29 เลย Reset Your Mind ที่ The Sky Park เป็นสวนสีเขียวบนดาดฟ้า มองวิวเมืองได้แบบ 360 องศา มุมนี้บอกเลยว่าสงบและโรแมนติกมาก เหมาะกับมานั่งชิลรับแรงบันดาลใจใหม่ๆทุกวัน แค่พื้นที่ส่วนกลางอย่างเดียวก็รู้สึกว่าที่นี่เขาคิดมาเพื่อคนเมืองจริงๆ คือมีทั้งมุมพัก มุมออกกำลังกาย มุมรีเซ็ตจิตใจ ครบจบในที่เดียว มาถึงไฮไลท์ที่ทุกคนรอดูกัน ห้องพักค่ะ โครงการนี้มีห้องตัวอย่าง 3 แบบด้วยกันนะ จุดพีคคือเพดานสูงถึง 4.45 เมตร ทำให้ห้องดูโปร่งโล่งและพิเศษสุดๆ เริ่มจาก Vertiplex One Bedroom Extra ขนาด 32 ตารางเมตร
บวกพื้นที่ชั้นลอยอีกประมาณ 15 ตารางเมตรค่ะ ราคาเริ่มที่ 4.89 ล้านบาท พร้อมรับแพ็กเกจเฟอร์นิเจอร์จาก SB มูลค่า 150,000 บาทจ้า
จุดเด่นคือ Living Dining Area ที่เพดานสูงมาก มองออกไปเห็นวิวโปร่งสบาย มีครัวปิดเป็นสัดส่วน พอขึ้นไปชั้นลอยก็จะเจอ Master Bedroom ที่ให้ความเป็นส่วนตัวแบบเต็ม 10 และมี Powder Room บนชั้นลอยด้วยนะ สะดวกสุดไม่ต้องลงมาชั้นล่างตอนกลางคืนเลยค่ะ ถัดมาคือ Vertiplex One Bedroom Plus ขนาด 35 ตารางเมตร
บวกพื้นที่ชั้นลอยอีกประมาณ 16 ตารางเมตรค่ะ
จุดนี้ตอบโจทย์คนอยากได้ฟังก์ชันยืดหยุ่นค่ะ เพราะเราสามารถกั้นพื้นที่เพิ่มเป็นห้องนอนที่ 2 หรือทำเป็นห้องทำงานก็ได้
ราคาเริ่ม 5.6 ล้านบาท พร้อมรับแพ็กเกจเฟอร์นิเจอร์จาก SB มูลค่า 200,000 บาทจ้า
พอขึ้นไปชั้นลอยก็ยังเป็น Master Bedroom มีห้องน้ำส่วนตัวอีกห้องด้วยนะ เลิศมาก และสุดท้ายเป็นแบบ Simplex ขนาด 32 ตารางเมตร ฟังก์ชันเรียบง่ายแต่ยืดหยุ่นสุดๆ พื้นที่หลักคือ The Flexible Zone จะทำเป็นโซนนั่งเล่น ห้องนอน หรือจะจัดมุมน่ารักน่ารักไว้สังสรรค์ก็ได้เลย มี Walk-in Closet ติดระเบียง รับแสงธรรมชาติเต็มที่ โดยรวมแล้ว ASPIRE วิภา-วิคตอรี่ คือคอนโดที่ออกแบบมาครบมาก ทั้งพื้นที่ส่วนกลางและห้องพัก ฟังก์ชันดี ดีไซน์ลงตัว ตอบโจทย์คนเมืองแบบไม่ต้องพยายามเลยค่ะ ห้องนี้เป็นขนาด 35 ตารางเมตร บวกพื้นที่ชั้นลอยอีกประมาณ 16 ตารางเมตรค่ะ ราคาเริ่ม 5.6 ล้านบาท พร้อมรับแพ็กเกจเฟอร์นิเจอร์จาก SB มูลค่า 200,000 บาทจ้า